ติ๊กโพสต์คลิปน้องวีจิและศรราม ลั่นเจอบทลงโทษ ถ้าใจมึงมันกระจอก มึงก็ไปตายซะ ติ๊กโพสต์คลิปน้องวีจิและศรราม ลั่นเจอบทลงโทษ ถ้าใจมึงมันกระจอก มึงก็ไปตายซะ เผยแม่ผ่านบททดสอบจิตใจตัวเองในโลกโซเชียลแล้ว ยอมรับทุกความคิดเห็นหลังจากดาราดังหนุ่ม ศรราม ประกาศแยกทางและเลิกขาดกับอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินทร์ โดยเหตุผลที่ฝ่ายหญิงออกมายอมรับมาจากปัญหาหนี้สินที่ตัวเองติดพนันออนไลน์ ถึงขั้นต้องนำทองลูกออกไปขาย โดยรายละเอียดในการหย่าของทั้งคู่ยังระบุ หก ข้อตกลง หนึ่งในนั้นระบุว่าคู่หย่าได้แต่งงานอยู่กินกันเป็นเวลา สอง ปี มีบุตรหนึ่งคนได้แก่เด็กหญิงวีจิเทพพิทักษ์โดยคู่หย่าทั้งสองฝ่ายตกลงให้เด็กหญิงวีจิอยู่ในอำนาจการปกครองของคู่หย่าฝ่ายชาย ล่าสุด ติ๊กกนิษฐรินทร์โพสต์คลิปเก่าครอบครัว ระหว่างศรรามที่กำลังอุ้มน้องวีจิอยู่ในรถ และติ๊กพยายามจะอุ้มน้องวีจิ แต่น้องวีจิไม่ยอม พร้อมแคปชั่นว่า ถ้าใจมึงมันกระจอก มึงก็ไปตายซะติ๊ก วีจิเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะลูก วันนี้แม่ผ่านบททดสอบจิตใจตัวเองในโลกโซเชียลแล้วแม่ยอมรับทุกความคิดเห็น ทั้งดีและไม่ดีได้ เปิดใจอ่านคอมเมนต์ เพื่อคำแนะนำดีๆมาปรับใช้ในชีวิต แม่ได้รับบทลงโทษความผิดด้วยคำด่าได้ หัวใจแม่ไม่กระจอก แม่พร้อมทำทุกอย่าง เพื่อให้ลูกกลับมามีความสุขแบบนี้อีกครั้ง เริ่มทำตัวเป็นคนใหม่ เป็นกำลังใจให้แม่นะลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ